สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับโอ้ลมรื่นแจ่มใสครับ นะ วิสาหกิจ ชุมชนครับ บ้านห้วยค้อครับ กาแฟครับ นะกาแฟแล้วก็โกโก้ แต่วันนี้มาดูครับ กาแฟครับพี่น้องนี่เพิ่นครับ
กาแฟบ้านเรา
นี่ ทาน
นี่ยังไม่ได้คัดเลยนะเพิ่งคัดจะ
ครับ
มันแหล่
ไอตัวนี้จะคัดแล้วนะครับ กาแฟ
อืม
โอ้นี่ครับ อันนี้คัดเม็ดสวยเลยครับ นะเมล็ดกาแฟครับคัด ไอตัวที่คัดทิ้งใช่ไหมครับ
อืม
ตัวที่คัดถิ่มนะพี่น้องอันนี้คัดถิ่ม เนี่ยมองงามเอาถิ่มเลยครับอันนี้นะ
เลยทั้งแตกทั้งดำ
นี่ครับ ใช่ครับ
นี่
นี่เอาสวยๆเลยครับนี่ กาแฟครับทำเองครับ ทำเองขายเองนะครับ
ดอก
นี่โอ้สวย
งาม นี่นี่มันเกรดคนละเกรด
สวยเลยครับนี่สวยเลยครับ
เกรดตัวนี้ไปขึ้นราคาเนี่ยเจ้าคน
สวย ครับผมครับ
นี่
อันนี้จะทิ้งครับ อันนี้ทิ้งนะครับดำๆนี่ทิ้งเลยนะครับนี่โอ้ไม่ได้คุณภาพ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ